กล้าวฟังพี่นะ พ่อมาไม่ได้อะพ่อมีเรื่องสำคัญต้องจัดการ
เรื่องอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเราค่อยคุยกันนะ
ทำไมพ่อมางานวันพ่อไม่ได้ล่ะครับ
น้องก้าวตอนพี่เด็กๆ พ่อพี่ก็ไม่ได้ไปงานวันพ่อเหมือนกัน เพราะว่าพ่อพี่ต้องทำงานยุ่งเหมือนพ่อก้าวเนี่ยแหละ
แล้วพี่น้ำฝนทำยังไงล่ะครับ
อืม วันนั้นพี่ก็ไปเที่ยวนะสิ
ไปเที่ยวเหรอครับ
ใช่ครับ แต่พี่กลับดีใจนะที่พ่อพี่ไม่ว่าง เพราะว่าพี่ได้ไปเที่ยวไง งั้นวันนั้นเราไปเที่ยวด้วยกันดีไหม
ดีครับ ก็อยากไปเที่ยว
โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันหมดนี่เลยเนาะ
ดีครับ สัญญานะ
สัญญาครับ
ว่าไงพี่ฉัด เกิดอะไรขึ้นกับพ่อ
จับ พาเจ้ากล้าวไปเล่นก่อนไป
ไปก้าวเดี๋ยวเราไปเล่นตรงนู้นกันดีกว่านะ ไป นี่ไปดูที่มีแมลงอะไรอยู่ตรงนั้นเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นกับพ่อกันแน่ ทำไมพ่อถึงมาไม่ได้
คือพ่อ พ่อแต่งงานใหม่แล้วอะแก้ว
อะไรนะ พ่อแต่งงานใหม่เหรอ
ใช่ หัวหน้าเมืองที่นั่นบอกพี่ว่า พ่อทำผู้หญิงท้อง ก็เลยต้องรับผิดชอบอะ
ไม่มีทางอ่ะ พ่อไม่ใช่คนแบบนั้น
พี่ก็ไม่อยากเชื่อเหมือนกันแก้ว แต่ว่า
ทำไมพ่อถึงทำแบบนี้อะนี่พ่อทิ้งพวกเราไปมีครอบครัวใหม่แล้วจริงๆเหรอ
จะพูดว่าพ่อทิ้งก็ได้ไม่เต็มปากนะ เพราะว่าอาสนอกก็ยังสัญญาว่าจะโอนเงินค่าใช้จ่ายมาให้ทุกคนนี่
พวกเราไม่ได้ต้องการเงิน แต่พวกเราต้องการพ่อ
นี่แม่ทิ้งพวกเราไปแล้วคนนึง สักวันเดี๋ยวเจ้ากล้าก็รู้ว่าพ่อทิ้งไปอีกรถเจ้ากล้าจะเป็นยังไงอะพี่ชาติ
แต่ฉันมีเรื่องสงสัยอยู่อะก็ตอนที่อยู่ที่เมือง ฉันได้ยินเธอคุยโทรศัพท์กับแม่เธอ บอกว่ามันจะเป็นทางออกที่ดีที่สุด มันหมายถึงอะไรเหรอน้ำฝน
คุณน้ำฝน ทางออกอะไรเหรอครับ
เอ่อ
ว่าไงล่ะน้ำฝน ทำไมเธอถึงไม่พูด หรือว่าเธอมีเรื่องอะไรปิดบังพวกเราอยู่เหรอ
คุณน้ำฝน เรื่องที่แม่คุณพูดเกี่ยวอะไรกับพ่อพวกเราไหมคะ?